จะพาท่านมาพบและสัมผัสกับพระเอกที่ทุกคนให้ความรักความเมตตาครับ เขาเป็นพระเอกโอป้าดีกรีปริญญา ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับกฤษดาบารมี วันนี้ครับมาจากแฟนๆมิตรรักนักชมชาวมหานคร มาร่วมด้วยแสดงกับน้องนุ่นเนตรชนกครับ ค่ำคืนนี้ พระเอกกฤษดารับบทบาทเป็นเจ้าครามแห่งบ้านทุ่งลุยลายนะครับ และขอเสียงตบมือต้อนรับให้กับดาวตลกน้องเติ้ลลูกอ่างทอง มาอยู่คณะนี้นะครับใช้ลูกอ่างทองไปแล้ว เป็นดาวตลกที่จบมาจากกรมนะครับ
โอ้ยชีวิต
แม่
ช่างเจ็บปว
นา
ด มือ
เอ้ย อะไรอ่ะ
จะไปแย่งร้องทำไมเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวมาเคลียร์กันเลยนะ
โถ่เอ้ย
ขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณมากครับเออแล้วขนมไม่เอาพี่เอาบังเดี๋ยวพอ เอาเอาขนมด้วยโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับนะครับ อะไรนะฮะ เอาแม่ไปซื้อไปให้เขาเองล่ะอันนี้ของฉันฉันเก็บไว้ใช้กินดิ
แย่งร้องทำไมเนี่ย
แย่งร้องอะไรลิเกออกพร้อมกันร้องพร้อมกันไม่ได้ไงครับพี่
โอ้ยฉันออกมาก่อน
ให้ออกก่อน
พี่ออกมาก่อน
จริงเปล่า
จริง
เอาฉันทำไงอ่ะ
ไม่อยากไม่ไม่ต้องไม่ต้องร้องแล้วก็
เออ
แค่นั่งให้กำลังใจก็พอแล้ว
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ช่วยเชียร์
ช่วยเชียร์
ได้จ้ะ
นั่งเออ ค่อยๆร้องทีละคน ชื่อ
เอาเว้ยเอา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  สู้
ไอ้คำ
ไป สู้เขาสู้เขาสู้เขาเฮ้สู้สู้ซ่าซ่าบาตังก้ามาตะเกียวสู้สู้ซี่ซี่บาลังกี้มาตังก้าสู้สู้ซ่าซ่ากิษดาแสง
แม่ ว่าคอย เฮ้ย โอ้โหมึงเชียร์อะไรกูขนาดนั้นวะ
ยังกับกีฬาสีเลยนะ
กูเล่นลิเกไม่ได้แข่งเรืออะไรมึงเนี่ย
ก็เชียร์ไงให้กำลังใจ
มึงเชียร์มากไป
อะไรวะเชียร์ก็ไม่ได้
เชียร์แบบนี้มันฟังไม่รู้เรื่องผู้ชมเยอะแยะอายเขาไหมเนี่ยเติ้ล
จะฟังไม่รู้เรื่องได้ไงเขาก็มีสองหูหูซ้ายฟังมึงหูขวาฟังกู
มันไม่ได้มันต้องทำทีละคนเอางี้มึงไม่ต้องใช้เสียงเลย
ทำไม
ถ้ามึงให้กำลังใจก็นั่งมองเฉยๆพอ
โอเค
นั่งมองเฉยๆเลยนะ
ได้จ้ะ
ผมจะได้ร้องที ชื่อ คำ แม่ นามว่าคอย ทุกวัน เอาสอย ไม่เสย
ตกใจเลยอย่างเงี้ยเนี่ยกลัวนะเล่นในวัดด้วย
กูเนี่ยกลัวมึง
กลัวอะไรอ่ะ
โอ้โหกูเมื่อยไปแล้วเนี่ย
กูก็เมื่อยเหมือนกัน
มึงจ้องอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อ้าวก็บอกให้มองเฉย
จ้องแบบนี้มันเขิน
เขิน
เอาเป็นว่ามึง มึงไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแบบ
เออ
นั่งเฉยๆไปเลยอ่ะ
ได้จ้ะ
หันหน้าไปทางนู้นด้วย
โอเคจ้ะ
นั่งเฉย
จ้ะ
ๆอ่ะ ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ลขยับตัวหน่อยเติ้ล ไอ้เติ้ลทำมาหากินหน่อยถึงเวลาได้ตังค์แล้วไป
อะไรก็บอกว่าเฉย
เขาให้รางวัลไม่เอาหรือไง
ขอบคุณมาก
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับอุ้ย โอ้ โอ้โห เฮ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้โหน้องเติ้ล ฉากนี้ติดรวมได้ไหมน้อง
รวมอะไรของของใครของมัน พี่ของใครของมันดิพี่เขาของกิจดามีไหมฮะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะ จะได้ลองสักที
ของกิจ อะไรฮะโอ้ขอบคุณมากนะเอางั้นงั้นร้องเลยไม่แก้ร้อง
ชื่อไอ้คำ แม่
รอรอก่อนรอก่อน
นามว่าคลอย ทุกวัน เศร้าซอย ไม่สาง น้องผมก็คือ ชื่อน้ำค้าง มันเอาแต่นั่งแต่งหน้า แม่คอยท่า คอยเทียง งานบ้านก็เกี่ยงขี้ เกียจ ไม่ได้ ต่อเสียด น้ องสาวแต่มันไม่เอาเอา เออ แม่คอยให้ทาย ไม่ตักเตือนรักกี่ครั้งมันเหมือน ดวงตา
หนึ่งใบ
ได้
สองใบ
ได้มาเท่าไหร่เฮ้ยโอ้ย ไม่มึงไม่ดังแล้วเนี่ยไป โอ้โหไอ้เติ้ล
โอ้เป็นไง ขอบคุณมากครับพี่พี่ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้เติ้ล
กูไม่เล่นแล้วพี่เก นี่ขอบคุณครับพี่
มึงใครวะเนี่ย
นั่นน่ะสิกูใครเนี่ย
ได้มาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งฮะ หมื่นหนึ่งใช่ไหม
เล่นเลยกูไม่เล่นลิเกแล้ว
เดี๋ยว
อะไรอะ
มึงได้มาหมื่นหนึ่งแล้วใช่ปะ
ไอเนี่ยหมื่นหนึ่ง
อ่ะแปดพันที่ยืมไปคืนได้เลย ว่ากูขอทวงต่อหน้าประชาชนเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวมึงก็ไม่คืนกูอีก
ยืมมาวันไหน
เมื่อวานแปดพัน
ยืมที่ไหน
ที่วัด เพชรบุรี
อ้าว มึงก็ไปทวงกูที่เพชรบุรีมาทวงใหม่ที่นี่อ่ะ กูยืมไหนคือที่นั่นนี่
เมื่อวานน่ะเอ่อเมื่อวานเท่าไหร่นะแปดพัน
แปดพัน
วันก่อนอีกห้าพันนี่ขาดสามพันคืนกูครบเลย
โอ้ชีวิตกูตังได้มาก็ไม่ได้ใช้ แล้วเดี๋ยวเล่นเกมก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ต้องคืนกูเลย
แม่อีกสามพันที่ได้ครบครบ แล้วเดี๋ยวได้ครบอ่ะ
เออ
โอ้ตังมายืมยืมเข้ามาเอามาไถ่แม่ออกจากไฟแนนซ์
มึงคนแบบไหนเนี่ยแม่ไปเข้าไฟแนนซ์
เดี๋ยวยืดโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่มีเมตตากับน้ำใจโอ้ดูสิอุตส่าห์ทำรูปผมมาเชียร์เราด้วยดูสิ
ไหนวะ
นั่นไงตุ๊กตาตัวล่าง
ใครวะ
เอางี้ร้องลิเกให้กับแม่ๆเอาฟังหน่อย
วันนี้ก็จะขอร้องลิเกนะครับเห็นคุณพี่ให้รางวัลผมมาก็จะร้อง ตอบแทนพระคุณนะครับเป็นกร อวยพรนะครับสักหนึ่งผลงานเพลง ละนาดราชเกินขอเสียงปรบมือนะครับ มา แล้วจ้า มา กันแล้วจ้า แม่เสียงดีน่าเป็นพระเอกไอ้เหี้ยเนี่ย ใจตานั้นมา ไหวแม่ พอช่วยละใคร ดูแล นะจ้าแม่แม่ ที่นี่ ผมดีใจ ไม่ เข็ด มอบให้ชาวเพชรบุรี
เฮ้ย เพชรบุรีอะไรของมึงเนี่ย กรุงเทพ เออ
กรุงเทพมา กูชนะกูเก่งกว่า
เฮ้ยตอนนี้กูเริ่มแปลกใจแล้ว
แปลกใจว่า
พอดีว่าเมื่อหัวค่ำใช่ไหมล่ะ
อ่ะฮะ
ให้ เงินรางวัลเนี่ยเป็นเงินสดไป
ใช่
กับแฟนคลับเรา
เออ
แต่ตอนนี้หายไปแล้ว
อ๋อให้คนนั้นน่ะเหรอ
ใช่
ที่ฝากเงินน่ะ
ใช่
แล้วรู้ไหมเขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
ไอ้เชิด
นี่หายไปจริงๆนะเนี่ย
เอาจริงอะติเขารออะไรอ่ะบอกแล้วอย่าไว้ใจทานอย่าวางใจแฟนคลับ
แล้วกูออกน้อยด้วย
รอก่อนเขากำลังหาเขากำลังติดอยู่รอก่อน
ฮะ บอกว่าถ้าฉากนี้ไม่เอามาให้ไม่ต้องให้แล้วนะ
รอก่อนรอก่อนมึงมึงมึงเล่นฉากนี้ฉากเดียวไง
ฉากเดียว
ขอบคุณมากนะอะไร ทำไมอะ โอ้โหพี่เมื่อวานผมได้อยู่พันสองไม่ว่าใครเลย ให้ผมได้มั้งเถอะ ไม่ซื้อลูกไม่เอาเอาไปขาย
ไม่เอาให้
อ๋อ ไม่ว่าขายกุหลาบที่ไหนวะเนี่ยข้าวผัดก่อนขอบคุณมากนะครับ แม่ค้าขายข้าวโพดฝากมาให้อ๋อ อุ้ยกูแสดงว่ากูนี่ก็มีชื่อเสียงในกรุงเทพเหมือนกันนี่หว่า กรุงเทพก็ถิ่นกูเหมือนกันละ
แล้วกูอ่ะ
ฮะ
กูน่าจะไม่มีชื่ออยู่เลย
ไอ้ มึงมันลิเกชนบท ลิเกภูธร
เอาเนี่ย ทุกวันนี้นะชีวิตของกู
มาแล้ว
ชื่อไอ้พราม
ขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับกฤษดาด้วยครับ
บุญเชิด
บุญเชิดมาแล้วบุญเชิดมาแล้วไปรางวัลก่อน
ไปคุยกับแฟนคลับไปก่อน
ขอบคุณมาก เออ วันนี้ก็ดีใจมาเล่นนะครับนานๆทีจะมาเล่นกรุงเทพแฟนคลับมากมายหลายคน มาผมดีใจมากเลยนะครับแล้วกรุงเทพวัดที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนอันนี้ยอมรับ กรุงเทพ ที่วัดที่อื่นเวลาเข้าห้องน้ำนะแม่นะเขาก็จะน้ำแล้วก็มีเอ่ออ่างน้ำอ่างใครอ่างมัน วัดนี้มีอ่างรวม ตั้งแต่ห้องแรกยาวพืดไปห้องสุดท้ายเลย ฉันก็เข้าไปห้องน้ำตอนเข้าไปฉันจำได้ ว่าห้องฉันไม่มีขัน
ตลอด
กูอื้อไปอื้อมาหันมาเอ้าขันกูหายไปไหน พอชะเง้อดูเอาไปอยู่ฝั่งโน้นลอดน้ำไปอยู่ฝั่งโน้น ขอบคุณมากนะครับโอ้ขอบคุณมาก ฮะ เออแล้วทำยังไงได้แม่คนเราอดไปแล้ว ใช่ไหมคนเราป่วยแล้วทำไงได้อะขอบคุณมากนะ อะไรแม่ อืมขอบคุณมากนะครับ แสดงแสดงดูไม่ยากครับอันไหนแฟนคลับใหม่อันไหนแฟนคลับเก่า แฟนคลับใหม่ก็จะมีรางวัลมาให้น้ำใจเนี่ยแฟนคลับเก่าจะเป็นอะไรแบบนี้มาให้ฉัน ขอบคุณครับ เปิดติดเห็นไหมกูก็ได้แค่นี้แหละที่เหลือกูก็เป็นอย่างนี้ทุกงาน ขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับชาวกรุงเทพนานๆเราจะมาเล่นดีใจมากเลยนะครับผมแล้วก็ อย่าฝากด้วยนะครับไปขอพรกับแม่ลักษมีได้นะครับผมผมก็ไปขอพรมาแล้วเขาจะเอ่อเด่นเรื่อง ความรัก ผมต้องไปขอนะครับน้องนุ๊กไม่น่าจะต้องขอแล้วเพราะเขาสมหวังอยู่แล้วเรื่องความรักเขา ครับอะไรขอบคุณอุ้ยกระดาษขอบคุณมากครับ ใช่ไหมแม่อืม ก็ได้อุ้ยไมค์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ที่นี่เล่นดีกูมาปิดวิกที่นี่ดีกว่ามั้งเนี่ย อะไรนะ ขายอีกสองพันเก้าโอเคเดี๋ยวพี่จะเก็บมาครบสามพัน เนี่ยขอบคุณมากนะครับ ขออภัยด้วยขอบคุณแก๊งอันนี้แก๊งแฟนคลับเราตามดูตั้งแต่ไหว้ครูเลยห้าวันติดนะครับเขาไม่กลับบ้านกันตามดูเราตลอดเวลา ไม่ใช่อะไรนะครับตังค์ที่ยืมมายังไม่ได้เขาก็เลยรอ ขอบคุณมากนะครับ ได้จ้าได้จ้า จ๋า ทำไมแฟนคลับฉันมีแต่รุ่นนี้วะ ร้องเพลงหนูอยากฟังเพลงอะไรลูก อยากฟังเพลงอะไรนึกนึกได้ไหม เพลงอะไรก็ได้ เอาเพลงที่หนูรู้จักแล้วกันเนาะเนาะโอเค อกพี่ตัดน้องพี่มองดังของแสนแสบเจ็บจำดังน้ำยอก เต้นด้วยลูกเป็ด แสบ แม่งเด็กทำหน้า ไม่เคยฟังนะลูกน้อยเดี๋ยวว่างๆพี่ร้องให้ เสียงพี่ไม่ค่อยดีช่วงนี้พี่ไม่งานไม่หยุดไม่หย่อนเลย ขอบคุณมากครับ อะไรนะจ๊ะ ถ่ายรูปเอาใกล้ๆน้องนุถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ที่มีมันรับรางวัลนานวะนุ มันพูดจนไม่จะพูดแล้ว วันครับพี่ แฟนคลับกูไม่เด็กเลยก็รุ่นนี้ ว่าไงครับพี่ชาย อะไรนะ
คนเก่า
อะไรนะ
คนเก่า
พี่ลองร้องสิ
คนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว
ว่าพี่ก็ร้องได้มาขอฉันทำไม พี่ก็ร้อง ให้ผมร้อง ในน้ำแฟนเก่า รู้ครับเดี๋ยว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  ฉันร้องจบฉันได้อะไร พี่ได้ฟังแน่ๆแหละแล้วฉันได้อะไร อ๋อจับมือโอ้โหฉันได้จับมือพี่โอ้โหเป็นเกียรติครับพี่ขอบคุณมากครับ แฟนคลับฉันเนี่ยเนาะนี่ไงแฟนคลับฉันโอ้ขอบคุณมากโอ้น่ารักมากเลย ขอบคุณมากนะตัวเล็กขอบคุณมากเลย ขอ ขอให้โตขึ้นเป็นผู้หญิงนะลูกนะ พี่ครับ ว่าไงพี่
ทุกวันนี้ชีวิตของข้าไอ้ครับ
เป็นไง
เอาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
จริงพี่
ทำงานหนักทุกๆวัน
ใช่
ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อแม่แล้วก็น้องแต่น้องกูนี่สี่สิ่งที่กุ้มใจ
ใจเรื่องอะไรพี่
นั่นคือน้ำค้าง มันไม่เคยช่วยทำงานบ้านเลยสักครั้งเดียว งานบ้านงานเดือนมันไม่ทำมันหวังแค่ว่าวันหนึ่งอยากจะมีผัวรวยมันหวังจะรวยทานรัก
อืม
เกาะผัวกินไปวันๆกูถามหน่อยเถอะเข้าสักวันหนึ่ง
ใช่
มันไปเจอผู้ชายงานบ้านงานเรือนมันทำไม่เป็นใครก็จะเอามันไปเป็นเมียมึงว่าไหมเติ้ล
อืม ใช่เจนอยากจะรู้ว่ามันก็ทำงานไม่เป็นไอ้ผู้ชายโง่ๆควายๆคนนั้นคนไหนจะเอาทำมันเป็นเมีย มันต้องควายถึงจะเอาอีค้างเป็นเมียได้ต้องโง่อะเหมือนเรียนเรียนมาไม่จบอะเหมือนเกเรอะน่าจะควายจริงอะ หมายถึงผัวอีค้างในอนาคตพี่
อืม
เออ
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง ฉันรักใน
พูดไม่ทันขาดคำเสียงมันมาแล้ว
เมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็เพิ่ง
มึงดูสิ น้องกู
ใช่
วันวันเอาแต่ร้องเต้นเต้นทำทำเพลง
เอายังไงดีพี่
งานบ้านงานเรือนไม่ทำวันนี้มึงไปกับกู
จ้า
กูจะไปสั่งสอนน้องกู
ไป
ท่านผู้ชมครับเจ้าครามได้ยินเสียงน้องสาว